โอ้ ยาน้อง
เย็นเหรออ้าย
อุ้ยเอียนติดเบ็ดพี่น้องว่าเมืองหมันมันติดง่ายไหมบ่ล่ะ
เย็นเหรอครับ
โอ้ เอาเงี้ยอย่างละมันไหล ผู้ภาคไว้อย่างหัวแล้วโอ้ยเห็นหัวหนวดมันนี่ แม่นบ่
เย็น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 ไอ้
อู้ปลาไหลพี่น้องมาใจไว้แต่บอกว่าเนี่ยบ่นี่
ครับผม
อุ้ย อุ้ยพี่น้องครับพี่น้องบ้านเฮาหากินง่ายพี่น้องแม่นต้องเมาอี โอ้นี่ครับนี่ครับนี่โอ้ยใหญ่ตัวนี้เนาะอ๋อบ่เอาไตมาหั่นมาเนาะ
บ่ครับบ่ครับ
โอ้เราว่าไตมาหั่นโอ้ยนี่ตัวละร้อนแล้วพี่น้องโอ้ยไอ้ยะ
บิน
อ้าว โอ้ ปลาไหลพี่น้องมาน้องมามาออกมาข้างนอก โอ้ยยัดกันไหนเนาะ โดดกันไหนแล้วกูในเว้าแล้วก็ต้องเฮ็ดนะครับพี่น้อง มันอีกแล้วเมาแล้วครับเออ ว่าแต่มันกินบาตีแมงไอ้หมด โอ้ ไปโดนแล้วบ่นี่
โอ้ยแต่บ่เคลื่อนผู้ได้อ้าย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่นี่เนาะ
แม่น
อีเมดหลายเติบเยอะเหล่าเนาะ
ครับ
เชื่อกินเข่าได้เนาะ ไอ้อีเล็กกินบ่ได้กินครับพี่น้องโอ้ยมันกำลังมันกำลังดีเนาะ
มึงที่เหรออ้ายบ่แม่นเอามาใส่ใหม่เด้ของแท้ดิ
โอ้ยบิด อืมมันกำลังมันดีของแกว่าเอาไปมาหันบ่แม่นเลย
บ่บ่ครับบ่บ่
มันกำลังมันดีแฮงครับบิดเอาเอาเอาอยู่นั่น โอ
อือ้
มามาออกมาออกมา โอ้ยปากพี่น้องไอ้ปากหมันครับพี่น้อง ตายบ่มึงมัน โอ้ โอ้ โอ้มันกำลังกำลังมันบิดนางหักเนาะพี่น้องโอ้ยปิดปากแน่ตัวนี้พี่น้องห้อยมังหันบ่แม่นเด้อ
บ่บ่บ่เลยอ้าย
ห้อยมังหันแห้งบ่ดีว่าซั่น
ไปสิไปห้อย มันแห้งเอาเลย
อืม
เอ้ย
เออ
อันแห้ง
โอ้หมานพี่น้องหมาน หมานกับหมานครับผมกับหมานเขากับหมาน เอาตอนนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวจะลงให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งละเบิ่งกดแรกกดไลค์ข่อยเด้ออย่าเบิ่งตื้อๆหลายโอ้ยสวัสดีพี่น้อง